ต้านกระแสสังคมไม่ไหวแล้วค่ะท่านผู้ชม วันนี้สวยอมบรรจุญัตติชะลอเลือกองค์กรอิสระ สวัสดีค่ะ อัปเดตนะคะข่าวการฮั้วสวนะคะในประเด็นที่ มีการเตรียมนะคะ ประชุมวิปออกมานี่ในการเลือกองค์กรอิสระนะคะในการทำหน้าที่ จัดสรร คือสวเนี่ยเขาจะมีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่ง ในการมีอำนาจคัดเลือก องค์กรอิสระมาบริหารประเทศนะคะ ซึ่งจากกระแสของเรื่องสวฮั้ว หรือว่าสวสายสีน้ำเงิน หรือสวอะไรก็แล้วแต่ท่านจะเข้าใจหรือว่า ตั้งชื่อกันนะคะ แต่โดยรวมก็คือเป็นสวเสียงส่วนใหญ่ ที่มีข้อร้องเรียน การฟ้องร้อง การกล่าวหากันมาตลอดนานนับปี โดยเฉพาะช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย กระแสสังคมเนี่ยมาทุกด้านเลยค่ะ แล้วก็มีพยาน มีหลักฐาน ต่างฝ่ายต่างส่งกันออกมาแฉ ทั้งคลิปเสียงนะคะ ทั้งพยานหลักฐานต่างๆ จนกระทั่งเรื่องถึง DSI แล้วก็หลายๆอย่างตามที่ทราบนะคะ ซึ่งจากหลักฐานต่างๆ กระแสต่างๆ ข่าวต่างๆที่มีเนี่ย ทำให้เกิดประเด็นแก่สังคม ในการที่ไม่ยอมรับ หรือว่าต่อต้าน หรือเรียกร้องนะฮะ ไม่ให้สวกลุ่มนี้นะคะ ปฏิบัติหน้าที่นะคะ และโดยเฉพาะนะคะ เดิมนะคะ ในกำหนดของสวชุดนี้นะคะ มีการบรรจุวาระไว้ก่อนนั้นอยู่ละ เป็นการบรรจุวาระ ในการคัดเลือกองค์กรอิสระ องค์กรอิสระที่จะคัดเลือกมาเนี่ย กำหนดไว้ 30 พฤษภาคม ซึ่งถ้าหากว่า 30 พฤษภาคมเนี่ย สวชุดที่มีข่าวเกี่ยวข้องว่าสวฮั้วเนี่ย ได้คัดเลือกองค์กรอิสระขึ้นมานะคะ ก็จะสร้างความไม่พอใจหรือไม่ยอมรับต่อกระแสสังคม เพราะสังคมส่วนมาก ได้เกิดกระแสของการตัดสินไปแล้วว่า กลุ่มสวกลุ่มนี้ ฮั้วมา และรับใบสั่ง กลุ่มการเมืองใดกลุ่มการเมืองหนึ่ง หรือผู้มีส่วนได้เสียส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือเหตุผลไหนก็ตามค่ะ ทำให้ ไม่ยอมรับที่จะให้สว ฮั้วชุดนี้นะคะ ได้ คัดเลือก องค์กรอิสระ เพื่อ มาเป็นส่วนสำคัญในการ ตรวจสอบ หรือว่าปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่ขององค์กรต่างๆนะคะ ซึ่งหลายฝ่ายก็พยายามเรียกร้องตามกรอบตามหน้าที่หรือตามอำนาจหรือตามสิทธิ์ของตัวเองที่พึงทำได้ และโดยเฉพาะ มีสวอีกกลุ่มหนึ่งนำโดยอาจารย์นันทนานะคะ อาจารย์นันทนานี้ซึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นสวพันธุ์ใหม่นะคะ หลังจากที่เกิดกระแสดังกล่าวมานะคะ ก็เห็นว่าที่มาของสวนี้ไม่สง่างาม แถมยังมีการฟ้องร้องนะคะมีการฟ้องร้องมีการร้องเรียนเรื่อง อยู่ในระหว่างตรวจสอบนะคะ จึงไม่ควรนะคะ ที่จะ มาใช้การตัดสิน คัดเลือกองค์กรอิสระ ให้เป็นที่กล่าวหาในเรื่องของจริยธรรมหรือความไม่สง่างาม เรามาดูนะคะว่าองค์กรอิสระ ที่สวมีอำนาจในการเลือกตามรัฐธรรมนูญนี้คือองค์กรอิสระอะไรบ้าง นะก็จะมี1ค่ะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะ2ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต. 3ก็คือผู้ตรวจการแผ่นดิน4ก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ขอประทานโทษค่ะการทุจริตแห่งชาติหรือปปช. 5ก็คือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะคะก็คือสตง.แล้วก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ก็ ถือว่านะคะ การที่ ค่ะซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องถือว่าการทำหน้าที่ของฝ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวสำรองไม่ว่าจะเป็นสวพันธุ์ใหม่ สื่อต่างๆองค์กรต่างๆแล้วก็ประชาชนในภาคส่วนต่างๆนะคะที่ได้ออกมาเรียกร้องและกดดันเนี่ย เพื่อให้ชะลอนะคะไม่ให้มีการคัดเลือกองค์กรอิสระซึ่งสวเนี่ย ได้บรรจุวาระด่วนไว้ ที่จะคัดเลือกในวันที่30พฤษภาคมเนี่ย นายมงคลสุรสัจจะนะคะ ซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาเนี่ยก็ได้ยอมที่จะบรรจุญัตติของสวพันธุ์ใหม่ดีนะคะที่เสนอให้ชะลอ การโหวตองค์กรอิสระ ไว้ก่อน ความหมายก็คือตามที่พวกคุณจะพากัน คัดเลือกองค์กรอิสระที่บรรจุไว้ในวาระ ในวันที่30พฤษภาคมนั้นขอให้ชะลอเลื่อนไว้ก่อนนะคะซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็น สิ่งประจักษ์ว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นไม่สง่างาม ไม่ดีงามแก่สังคมนะ ถ้าหากว่าพวกเราแต่ละคนแต่ละฝ่ายแต่ละองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมกันนะคะ เสนอความคิดเห็นหรือแสดงความคิดหรือแสดงพลังนะคะ อย่างน้อยสิ่งที่ จะเกิดขึ้น จากการที่เราดูดายไม่สนใจ มันก็จะสำเร็จ ดังนั้นนะคะ ติดตามและช่วยกันเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงสำคัญนะคะ ในเรื่องของการ ดำเนินงานหรือการปฏิบัติหน้าที่ของสว ชุดหัวการเลือกตั้งนี้นะคะ ติดตามกันตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ